เอาละครับเรามาต่อกันตอนที่3เลยนะครับ กับเกม Batman คอก Arkham Asylum นะครับ หลังจากตอนที่แล้วเนาะ Joker มันว่า หายึดคอกนี่เรียบร้อยละ คอกนี่เป็นของหาแล้วประมาณนั้นนะฮะ เราก็ต้อง มา ไปทำให้แผนมันเจ๋ง แล้วจะได้นี่ โอ้
Harleen Quinzel. Call me Harley.
มีแผ่นซีดีอย่างหุ้สัญญาฮะ
Everyone does. I'm surprised you want to intern here at Arkham.
ยัง
I've always had a thing for extreme personalities.
เก่าเหลือเกิน ครับใจเทป มันเล็กอยู่นะครับ
You can't deny there's an element of glamour to be super criminal.
แล้วหาจะขึ้นไปจะ ใดนี่ ตะกี้มันปุ่งขึ้นไป บนพุ่นน่ะ
I warn you right now, these are hardcore psychotics.
โอ้โอ้โอ้เกาะได้เกาะได้
Most would rather kill you than speak to you. I'm sure I'll be fine, Doctor. They'll eat you for breakfast.
โอ้ ขึ้นมาได้อะ
I mean it. One or two of them will enjoy it too.
โอ้
Be careful.
นี่ มีเกาะมันมีให้เกาะโอ้โห โอเคครับ ข้างคาว มากับการมุดท่อ มันเป็นของคู่กันเนาะ next เกาะอย่างเดียวครับวันนี้มีอย่างฮะขึ้นไปทางบนให้ได้อย่างเดียว โอ้โห ตกไปกำนี้ถ้าจะเกลียดขนาดฮะ โอ้ย ใครมาจมตำนี่นี่ โอ้ นี่เขาเป็นตัวผู้จะได้เล่นกับอีน้องควีนนี่มันได้คิงก็หมอกจับมิกเหียกำก็จบแล้วนะ โอ้มาไปอยู่ไหนให้โพลูกไหน อ้าว สรุปคือไปไม่ได้ฮะ ต้องใจอย่างนี้ มีอาวุธอยู่อย่างเดียวอะ
Warning. Multiple security breaches on level B4.
สงสัยตังเพจไปไม่ได้เลยครับ เสาะทางอื่นนั่น ไปทางใดนี่
Warning. Arkham Intensive Treatment is under emergency lockdown.
เกาะไป เหลือปิ้นเล่นปิ้นออปเปอร์เซียนะครับเตียงเกาะนี่ โอเค โอ้ย สงสัยผมจะเป็นวัดแล้วครับวันนี้
Warning. Arkham Intensive Treatment is at Code Red Alpha.
อ่า ฮะ กิจจันลำเรือนี่คุกนี่ มุดต่อมะ นี่สแกนอย่างนี้ สแกน กลิ่น เหล้านะครับ
Joker was right.
ไปละปะกินเหล้า
Bring it home!
แต่ปัญหาคือโอ้โห
Chance.
4ตัว 5ตัว ตูบ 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 ตูบนอนหมดนอนหมด ตูบตูบโอ้ยโดนลอยงีบกำ ตุบตะเต็บตุบตะเต็บ โอ้ย จะได้ยังหือ ดึงออกมาอย่างนี่ ทำลายทรัพย์สินอะคนเฮาอะ
Batman, how's it going? Any sign of Dad?
Not yet, but I'm getting close. Harley Quinn tried to slow me down, dropped an elevator on me.
โอ เคครับ
Did it work?
เหมือนมันจะอยู่แถวๆนี้นะ
Of course not. I'll get back to you when I reach the end.
และประตูรู้สึกว่าจะล็อกหมด สงสัยได้มุดต่อครับแล้วครับ อ้าวเปิดเด้อบอย <coughs> หมดหมดหมดโอ้โอ้โอ้มีการยิงกันเกิดขึ้นครับ
I don't have to. I just want
อ้าวรอบนี้บอกบตีนตั้งเขาค่อยๆเปิดว่ะ
No one gets past. Anything moves, shoot it.
ก็ได้ก่อนนี่ก็ไม่ได้
Oracle, Joker's men have taken control of the cell block transfer corridor.
โอ้ โห มีปืน พร้อมครับมีปืนพร้อม
That's not good. I patched it to a guard radio. It sounds like Joker's crew have got their hands on weapons.
I know. I'll calibrate the Cowl's vision mode to isolate armed henchmen. The direct approach is suicide.
อ่ะก็ได้ แล้วฮะ
I need to be smart, find a different way past them.
ชวบชวบ
Coming this way.
ชิบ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  ก็คือมันได้ยินเสียง อะไรต่อไป ดักปาก ห้ามส่งเสียง ตัวต่อไป เสร็จเรียบ
No problem, boss. The boys are just finishing up.
โอ้ห้องนี้มีคนครับ
Good. Our friendly neighborhood rodent is on his way.
โอ้ไอ้ Joker แหมแล้วอ่ะ แหม
Set a trap. He must not leave this building. Oh, look who it is. Are your pointy ears burning?
โมโหครับ ปะต่อเฮามุดหมดครับ
Suppose I better warn my boys you're on the way.
ประตู คอกนี้เข้าไปได้ครับมุดต่ออย่างเดียวฮะ
With a quick update on what's new in the asylum. Some idiot is running
อ้าว
asylum, dressed like a bat.
โดนเอาปืนไปแล้วครับ การ์ดทั้งหลายเลย
Stop him before he gets someone hurt. Really, it's for his own.
รับ เงี้ยรับ เรียบร้อย โอ้โห มีหลายตัวครับมีหลายตัว จึ๊บ
Oh, that's what I like
เก็บ เงียบเก็บเงียบ
for. Not scared of the big bad bat.
It's stuck out here.
มีอีกไหม โอ้ เหลือตัวเดียวแล้วกันนี่ ทีบแม่งเลย ดับคิก ตุ๊บโบ๊ะ เรียบร้อยครับ
Did you really think it was going to be that easy, Bat? I sent a few more of my boys your way. Let's see how you deal with big dog.
มีคาบเราอยู่แถวๆนี้นะฮะ
Come back and search this area once I cleared the room.
อ้าว
He could be anywhere.
มันห้องกำลังเสริมมา ครับ
Your eyes open. Now move.
ว่าจะเก็บไอ้แมงกำปืนคนนี้นะ เอาละ เก็บตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ มันอย่ามาสวกตะวันดิ โอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วปอใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ย ป้าไอ้หมูกำปืนนี่มันท้าสู้แป้เว้ย อยู่นี่แก เซ็ต ทำนี่ล็อกคอ โอเคตัวต่อไปโอ้ยฮะบิวตาหันแล้ว เรียบร้อยครับ เจ็บตายบ่เลือดบ่แดงหมดละ
Oh, boo! You win again, Bat.
อ๋อเลือดขึ้นมาหน่อยเดียว
I'll get you next time.
โอเคอัปเกรดเนี่ยดีนี่ อัพเกราะต่อครับ
Joker must have figured out how I was tracking Gordon. Officer Bowles' trail stops here.
มันว่าตังตันอยู่อะ โอ้ว่าปากฮิสไลนี่แหมพร้อม ไปไรนี่เนี่ยได้ดีนี่
Hear me, Batman? I know you can. Yes, it is I, Edward Nygma, the Riddler, and more importantly, your intellectual superior. My genius has allowed me to easily hack into your primitive communications.
เอนี่สแกนอย่างนี้
<laughs> My goal is simple. You complete a series of amusingly taxing challenges and, <laughs> well, you'll see. Ready for your first one? Good. But be careful. Don't cut yourself on this sharply observed portrait.
มันบอกให้สแกนครับ สแกนไหนเนี่ย กด X สแกน เนาะ สแกนตัดใดนี่
So you did it! Well done! I would have expected a child to work that one out, let alone the world's greatest detective.
สแกนบ่เจอ อ้าว
<laughs>
มันคืออะไรยัง
Over here!
มีคนมาเปิดประตูให้แหม่ โอเคเป็นคนดีขนาดนะ เปิดประตูให้เรานี่
It was a massacre. Bowles came walking in telling me to cover the front entrance.
แต่งหน้าแต่หน้าเนาะ
Said something about Joker's army coming through the main gate.
โอเค ข้ามเลยดีกว่าขี้ ข้านคุยฮะ
Thought I had
Bowles is
good.
ไป จุดต่อไป เฮ้ย เกิก
I'm sorry.
ช่วงนี้ทำไมรู้สึกว่าเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวเหลือเกิน ห้องเอกสารนะครับ หมดต่อทำละ โอ้ยเนาะ ต้องทำใจ เป็นข้างคาวต้องมุดท่อ โอเค ชิด ตึบ มันโผล่ไหนเนี่ย อ้าว มีทางไปข้างบน ไป โอ้โห เหมือนออกมาสติ ลานกว้างของ คอกนะครับ ปัญหาคือทำไมผมรู้สึกว่าคอกนี่มันรูเหลือเกิน อ้าว ไปทางใดดีนี่ มันให้เราไปทางใดนี่ ชวบ ตรงปุ่นมีอย่างแดงๆมันน่าจะอยู่แถวนั้น
Oracle,
เซนเซอร์ alert
disable the Batmobile's countermeasure system.
I saw the alert. What's wrong? Where are you?
I'm outside the Arkham Mansion. Harley Quinn probably couldn't get on.
บอกส่งรถมาให้หน่อยนะฮะ
If she's still got Gordon with her, he could get hurt.
เหมือนว่าต้องใจของนะครับ
Okay, done. The Batmobile is still parked up outside the intensive treatment building in Arkham North. I've sent you the schematics for the entire island. I've marked key locations like your car.
Thanks, Oracle.
ครับ รถอยู่ทางนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวรถ ทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่า โอเคถูกต้องแล้วครับทางนี้นะฮะ ช่วยสังเกตโอ้โห เล็งพร้อม โอเคสเต็ปเดิมครับคือหลอนหลัง ครับ รับครับ ชวบ เรียบร้อย โหปอก รถฮาอย่ามาโดนซ่อมจันหิงเขาบังอาจรถฮาเป็นหอย สัตว์ ปอกยังไง รถฮานะบ่ารถฮานะบ่หลายแสนหลายล้าน คือ อย่างรถหาอย่างรถหา ตบเนี่ยกำอุ๊ยสัมผัสหน้าฮะ หน้าฮาโลห้ามสัมผัส เรียบร้อยครับกำนี้
There's a supply of explosive gel in the trunk of the Batmobile.
เอาละครับ เอาของในรถมา ระเบิดเจล นะครับ โอเค ใจจะได้หัวครับ
Barbara trashed the car. Looks like there was a
ไป
I need to search the area around the Batmobile. There could be a clue as to where she got Gordon.
นี่ไง ต้องทดลอง ทดสอบสักหน่อย กดกลางระเบิด ตูม โอเค บอกให้เขาสแกนทำละสแกนอะไรอย่างนี้ ไหนวะ
Joker here. Remember, I'm watching all of you. Wherever you are,
สแกนรถตัวเก่าเอง
even you.
ก็บ้านมันจะมีอย่างนี้วะ
Yes, you.
Strange.
อะ
This is Gordon's pipe.
อะไร
Barbara gave it to him. There's no way he'd leave it.
ซิก้าหรือเปล่าฮะ
Wild Country. Gordon's favorite tobacco. Gordon's smart
น่าจะเป็นไป้นะฮะ
left me a trail to follow.
โอเคตามรอยป้ไป
Barbara, I found a pipe. It has your father's initials carved on it.
It was a birthday gift I gave him last year. There's no way he'd leave it.
Exactly. He's left me a trail to follow. He's alive, Barbara. The security doors are locked. I'm going to have to find another way around to get back to Gordon's trail.
ประตูล็อก เฮามีตัง ลัดครับเฮามีตังลัด
The wall ahead is weak enough for my explosive to drill through and open up a new path.
ตูม โอ้สบายขึ้นเยอะเลยครับ ล็อกไปทำไม เอาละครับประตูนี้รู้สึกว่าจะบล็อก กำลังแปลงกันอยู่เลยนี่ ร้อนแม่ง ต่างปุ่นกับบุ้งฟ้าซะยัง คือ รับครับ มา คือตามกินเหล้าไปกินไปไปนะครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็พระ โอ้โห โจรเต็มเลยครับ แต่เปิดก่อนได้เปรียบครับ หล่นเข้าไปเลยครับ ชวบ ตุบ ตุบตับ เต็บ โอ้ย สัมผัสใบหน้าอันรอเราของเรา ตุบตับเต็บ แบช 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 อ้าวจ้อ น่า โอ้โห ตุบตับเต็บ ดีด โอ้โห ท่าสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เก็บทั้งหมด สงสัยเข้าประตูเนี่ยครับ เปิดแม่ง โอ้โห นั่งอยู่ตรงนี้เลยครับ ซูมหน่อย ซูมหน่อย โอ้ ขาอ่อนเหมาะขนาดนี้
Hey!
โอเตลลิงสีขาว
This is my me
โอ้โหโอ้โห แน่นอนขนาด
Where's Gordon?
แม่
Wouldn't you like to know? Shut up!
โอ้ พายุอันปะ
What's he doing here? It's too
ซ่อมใครวะ โอ้ ไอ้ Joker โอ้
Don't be angry with me. Mwah!
อ้าว แล้ว หาเข้าไปจะได้
Sorry, B-Man. You'll have to find another way. Bye-bye now.
อ้าว
No way past the security gate. Gotta find another route.
สงสัยต้องไปทางอื่นนะฮะ โอเคครับ ออกครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าตอน 3 จบแค่นี้นะครับ เอาไว้ติดตามชมกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ